ทุกคนครับ เปิดประเด็นร้อน iPad Pro รุ่นใหม่ อาจมาพร้อมดีไซน์จอไร้ขอบ ขอบจอบางเฉียบที่สุดเท่าที่เคยมีมา ชนกับ Samsung เต็มๆครับ งานนี้มีเดือด บอกเลยว่าห้ามพลาด แต่เดี๋ยวก่อน ข่าวร้ายคือดีไซน์ใหม่นี้ อาจจะไม่มารุ่น M5 ปลายปีนี้ ต้องรอถึงปี 2027 พร้อมลุ้นฟีเจอร์อย่าง Dynamic Island ใครคิดจะซื้อต้องฟังครับ ข้ามมาฝั่ง Samsung กันบ้าง ข่าวดีสำหรับชาว Galaxy A55 ครับ มีหลักฐานว่าคุณจะได้อัปเกรดใหญ่เป็น One UI 8 บน Android 16 ก่อนใครเพื่อนแน่นอน เหมือนทุกครั้งครับทุกคน เดี๋ยวเบรกให้ 5 วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ เคยฝันกันไหมครับว่าอยากได้ iPad ที่เป็นหน้าจอจริงๆแบบเต็มตา ข่าวลือล่าสุดบอกว่าความฝันนั้นใกล้เป็นจริงแล้วครับ เพราะ iPad Pro รุ่นใหม่ในอนาคตจะเป็นจอ OLED อาจมีขอบจอที่บางที่สุดในประวัติศาสตร์ เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับดีไซน์แท็บเล็ตเลยทีเดียว ข้อมูลนี้หลุดมาจากแหล่งข่าวที่ชื่อว่า Instant Digital ครับ เขาบอกว่า Apple เจอวิธีลดขอบจอ โดยที่ไม่ต้องมีรอยบากด้วย ลองนึกภาพผ้าใบไร้รอยต่อสำหรับสายครีเอทีฟหรือศิลปะในประเทศไทยนะครับ งานนี้อาจทำให้ Apple ได้เปรียบคู่แข่งด้านดีไซน์ไปเต็มๆเลย เรื่องนี้สำคัญ เพราะ iPad Pro คือเวทีปล่อยของด้านดีไซน์ของ Apple อยู่แล้ว การมีจอไร้ขอบแถมไม่มีรอยบาก ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ครับ มันช่วยเสริมสถานะความพรีเมียมของตัวเครื่องได้อย่างชัดเจน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าจอไร้ขอบคือฟีเจอร์ที่สำคัญที่สุดหรือเปล่า สงครามหน้าจอแท็บเล็ตกำลังจะดุเดือดขึ้นไปอีกขั้นแล้วครับ เมื่อมีข่าวหลุดว่า Apple ตั้งเป้าชนกับคู่แข่งเบอร์ใหญ่โดยตรง โดยขอบจอ iPad Pro รุ่นใหม่ จะบางลงจนเทียบเท่ากับของ Samsung อย่างรุ่น Galaxy Tab S10 Ultra เลยทีเดียวนะ นี่ไม่ใช่การอัปเดต แต่มันคือการท้าชนด้านดีไซน์ชัดๆ ที่เด็ดของเรื่องนี้คือ Apple ตั้งใจจะทำให้ขอบจอบางเฉียบ แต่ต้องไม่มีรอยบาก เหมือนที่ทางฝั่ง Samsung ใช้งานอยู่ครับสำหรับผู้ใช้งานโดยเฉพาะสายดูหนังในไทย นี่คือความฟินขั้นสุด เพราะมันคือประสบการณ์การมองเห็นที่ไม่มีอะไรมาขวางตาเลย สุดท้ายแล้ว สงครามขอบจอจะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคเต็มๆ เพราะมันผลักดันให้ทั้งสองค่าย พัฒนานวัตกรรมให้เร็วยิ่งขึ้นไปอีก ในขณะที่ Samsung เป็นผู้บุกเบิก Apple ตั้งเป้าจะทำให้มันสมบูรณ์แบบ แล้วคุณล่ะ คิดว่าปรัชญาการออกแบบของใครจะชนะในท้ายที่สุด จะเป็นยังไงครับ ถ้าข่าวลือ iPad ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในรอบหลายปี อาจจะมีความจริงอยู่แค่ครึ่งเดียว เพราะแหล่งข่าวอย่าง Instant Digital เจ้าเดิม ผู้ปล่อยข่าวลือเรื่อง iPad จอไร้ขอบในครั้งนี้ มีประวัติที่น่าสนใจ คือเคยให้ข่าวแม่นบ้าง พลาดบ้างปะปนกันไป งานนี้ต้องฟังหูไว้หูครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะ แม้ว่าไอเดีย iPad จอไร้ขอบจะน่าสนใจ แล้วมันก็สอดคล้องกับแนวทางการออกแบบของ Apple ก็ตาม แต่ข้อมูลทั้งหมดยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับแฟนๆ Apple ในไทยและทั่วโลกอาจต้องเผื่อใจกันไว้หน่อย เราต้องแยกข่าวลือที่น่าตื่นเต้นออกจากของจริงที่จะเปิดตัวครับ สถานการณ์นี้สะท้อนธรรมชาติของข่าวหลุดในวงการไอทีได้ดี คือมันให้ความเห็นถึงความเป็นไปได้ แต่มันไม่ใช่การการันตี ประวัติของแหล่งข่าวก็ย้ำเตือนเราว่าแผนต่างๆเปลี่ยนแปลงได้เสมอ หรือข้อมูลเริ่มแรกอาจจะไม่สมบูรณ์ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เชื่อข่าวหลุดพวกนี้มากแค่ไหน เวลาวางแผนซื้อมือถือใหม่ Apple จะสร้าง iPad จอเต็มแบบไม่มีรอยบากได้ยังไงกัน ความลับอาจซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีที่เรียกว่า Chip on Film หรือ COF รายงานล่าสุดชี้ว่า LG จะใช้กระบวนการผลิตสุดล้ำนี้ เพื่อทำจอ OLED ให้กับ iPad Pro รุ่นใหม่ในอนาคตทำให้สามารถรวมชิ้นส่วนต่างๆ ได้ในพื้นที่ที่เล็กลงมากๆ นี่ไม่ใช่แค่การปรับดีไซน์เล็กๆน้อยๆครับ แต่มันคือการแก้ปัญหาที่แก่นของหลักวิศวกรรมเลยทีเดียว ด้วยเทคโนโลยี COF นี้ Apple จะสามารถลดขนาดแผงวงจรบริเวณขอบจอลงได้ทำให้เกิดขอบจอที่บางเฉียบ โดยไม่ต้องตัดฟีเจอร์ไหนทิ้งไปเลย เป็นนวัตกรรมเบื้องหลังที่ Apple ถนัดนักล่ะครับสำหรับผู้บริโภค นี่หมายความว่าเทคโนโลยีกำลังไล่ตามความฝัน ที่เราอยากได้แท็บเล็ตที่สวยงามไร้รอยต่อ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนมือโปรในกรุงเทพหรือนักศึกษาที่เชียงใหม่ ประสบการณ์ใช้งานก็จะเต็มตาและสมจริงกว่าเดิมแน่นอน เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ มักจะมาจากชิ้นส่วนที่เล็กที่สุดนะครับ จะเป็นไปได้ไหมที่ฟีเจอร์สุดล้ำของ iPhone จะถูกยกมาไว้บนจอที่ใหญ่ขึ้น เมื่อ iPad Pro ในอนาคตมีขอบจอที่บางลง Apple ก็ต้องหาพื้นที่ใหม่สำหรับวางกล้องและ Face ID ซึ่งหนึ่งในความเป็นไปได้ที่แข็งแกร่งที่สุด คือการนำ Dynamic Island จาก iPhone มาใส่ไว้ใน iPad นี่แหละครับ ลองนึกภาพการทำงานหลายอย่างบน iPad พร้อมกับการแจ้งเตือน และกิจกรรมต่างๆที่แสดงผลอย่างสวยงามอยู่ด้านบนของจอสิครับสำหรับคนไทยที่ใช้แอป Delivery เรียกรถ หรือแชทคุยงานบ่อยๆ นี่คือตัวเปลี่ยนเกม ที่จะเปลี่ยนพื้นที่ว่างให้กลายเป็นศูนย์กลางการทำงาน และความสะดวกสบายเลยทีเดียว การเคลื่อนไหวนี้จะสร้างประสบการณ์ใช้งานที่เชื่อมถึงกันมากขึ้น ใน Ecosystem ของ Apple เองครับ มันเป็นก้าวต่อไปที่สมเหตุสมผลมาก ที่ช่วยเพิ่มฟังก์ชันการทำงาน พร้อมกับการแก้ปัญหาด้านดีไซน์ไปด้วย แต่เพื่อนๆคิดว่า Dynamic Island คือคำตอบที่ใช่สำหรับ iPad หรือเปล่า หรือรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เข้ากับจอที่ใหญ่ขึ้นกันแน่ ดูเหมือนว่า Apple กำลังวางแผนกำจัดรอยบากให้สิ้นซากจริงๆแหละครับ และความทะเยอทะยานของพวกเขาก็ไปไกลกว่าแค่ Dynamic Island นะครับ เพราะทางออกสุดท้ายสำหรับอุปกรณ์จอไร้ขอบที่แท้จริง คือเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ใต้จอภาพ ซึ่ง Apple ถือสิทธิบัตรไว้เพียบ มาทำให้กล้องและเซ็นเซอร์ต่างๆ ล่องหนไปจากสายตาเลย เทคโนโลยีนี้จะซ่อนกล้องหน้าระบบ Face ID เอาไว้ อยู่ข้างใต้เม็ดพิกเซลของจอโดยตรงเลยครับแม้เราจะเคยเห็นเวอร์ชันแรกๆในมือถือ Android บางรุ่นมาแล้ว แต่ Apple ขึ้นชื่อเรื่องการรอให้เทคโนโลยีสมบูรณ์แบบที่สุดก่อนเพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้งานทุกคน นี่ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์นะครับ แต่มันคือเป้าหมายสุดท้าทายของงานดีไซน์ การกำจัดรอยเจาะบนจอทุกรูปแบบ จะทำให้ Apple สามารถส่งมอบจอภาพที่ไร้สิ่งกีดขวางให้ผู้ใช้ที่ใฝ่ฝันถึงมาตลอดได้สำเร็จเลยนะ และถ้ากล้องหน้าล่องหนได้จริงๆ มันจะเปลี่ยนวิธีใช้มือถือของคุณไปเลยล่ะครับ ใครที่กำลังรอ iPad Pro รุ่นต่อไปอยู่ ฟังทางนี้ให้ดีนะครับ เพราะรุ่นที่จะออกช่วงปลายปี 2025 อาจเป็นกับดักเงินในกระเป๋าคุณ นักวิเคราะห์ตัวท็อปอย่างมาร์ค กูแมนบอกว่า iPad Pro M5 เขาจะเป็นแค่การอัปเดตเล็กๆ ที่เน้นไปที่การอัปเกรดชิปเท่านั้น ส่วนดีไซน์ใหม่หมดจดแบบพลิกโฉม และขอบจอบางเฉียบที่เราได้คุยกัน จะยังไม่มาในเจเนอเรชันนี้นะ นั่นหมายความว่าใครที่ซื้อรุ่น M5 ก็อาจต้องใช้ดีไซน์เก่าต่อไป ก่อนที่รุ่นใหม่จริงๆจะเปิดตัวสำหรับคนไทยที่วางแผนลงทุนในระยะยาว นี่คือจุดสำคัญนะครับ ดังนั้นเรื่องจริงก็คือการรอครับ อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของคุณ เพราะรุ่น M5 จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ที่เพิ่มความเร็วขึ้นมาหน่อย ในขณะที่ประสบการณ์แบบยุคใหม่จริงๆ ยังอยู่ห่างออกไปอีกหลายปี แต่ความเร็วที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อย คุ้มค่ากับการซื้อใหม่หรือเปล่า หรือการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ครั้งใหญ่จะสำคัญกับคุณมากกว่า ลองคิดดูนะครับ
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
เตรียมกาปฏิทินกันได้เลย แต่ไม่ใช่ปีหน้านะ แม้ว่า iPad Pro M5 จะมาแน่ๆ ช่วงปลายปี 2025 แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆ ถูกคาดการไว้สำหรับช่วงครึ่งแรกของปี 2027 ครับ นี่คือรุ่นอัปเกรดตัวจริง ที่จะมาพร้อมดีไซน์ไร้ขอบ และเทคโนโลยีจอภาพแบบใหม่หมด ไทม์ไลน์นี้สมเหตุสมผลมาก ทั้งในแง่ของวงจรผลิตภัณฑ์ Apple และในมุมของผู้บริโภคครับ มาทำให้ iPad Pro M4 รุ่นปัจจุบัน มีอายุในตลาดในฐานะรุ่นท็อปดีไซน์ถึง 3 ปีเต็มสำหรับคนไทยที่ซื้อรุ่นปี 2024 ไปก็สบายใจได้ครับ เครื่องของคุณจะยังไม่รู้สึกตกรุ่นไปอีกนานแน่นอน แผนงานระยะยาวนี้ทำให้เราแยกการอัปเกรดเล็กๆน้อยๆออกจากการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของเทคโนโลยีและดีไซน์ได้ชัดเจน มันบอกเป็นนัยว่าความอดทนจะได้รับรางวัลเป็นผลิตภัณฑ์ที่ล้ำกว่า คุณอยากได้ทั้งความเร็วที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยตอนนี้ หรือจะรออีกสัก 2 ปีที่เป็นรุ่นใหม่หมดจดไปเลยล่ะครับ นี่คือข่าวดีสุดๆสำหรับเจ้าของมือถือรุ่นกลางที่ฮิตที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่า Samsung Galaxy A55 กำลังได้รับการอัปเกรด One UI 8 เวอร์ชันสมบูรณ์ ภายในสิ้นปี 2025 นี้เลยครับ ถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของผู้ที่เลือกใช้อุปกรณ์สุดคุ้มรุ่นนี้ เรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะในอดีตอัปเดตใหญ่ๆจะมาในรุ่นเรือธงอย่าง S Series ก่อนเสมอ ส่วนรุ่นกลางต้องรอกันไปอีกนาน การเปลี่ยนแปลงนี้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจที่ Samsung มีมากขึ้น ต่อฐานผู้ใช้ A Series ขนาดใหญ่ รวมถึงผู้ใช้งานหลายล้านคนในไทยด้วย การได้ใช้ซอฟต์แวร์ล่าสุดเร็วขนาดนี้ หมายความว่าผู้ใช้ A55 จะได้สนุกกับฟีเจอร์ใหม่ๆ และระบบความปลอดภัยที่ดีขึ้นก่อนใคร มาช่วยเพิ่มความคุ้มค่าในระยะยาว ให้กับมือถือรุ่นนี้แบบสุดๆ การอัปเดตเร็วขึ้นแบบนี้ทำให้คุณอยากซื้อ Samsung มากขึ้นไหมครับ Samsung กำลังเปลี่ยนกฎการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบเงียบๆครับ และนี่คือข่าวดีสำหรับพวกเราทุกคน การค้นพบว่า Galaxy A55 กำลังทดสอบ Android 16 อยู่นั้น คือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Samsung กำลังเร่งตารางอัปเดตให้มือถือรุ่นกลางที่ขายดีของตัวเอง เพื่อลดช่องว่างกับรุ่นเรือธงให้น้อยลง นี่คือการตอบสนองต่อตลาดที่ผู้ใช้ต้องการมือถือที่ใช้ได้นาน ปลอดภัย และทันสมัยอยู่เสมอ โดยไม่เกี่ยงว่าราคาเท่าไหร่สำหรับตลาดในไทยที่มีการแข่งขันสูง การอัปเดต A Series ให้ไวขึ้น ถือเป็นหมัดเด็ดในการสร้างความภักดีต่อแบรนด์ และดึงดูดลูกค้าใหม่ ความทุ่มเทนี้ได้เปลี่ยนนิยามความคุ้มค่าของมือถือระดับกลางไปเลย มันไม่ใช่แค่ของดีราคาถูกอีกต่อไป แต่คือการลงทุนระยะยาวที่มาพร้อมการดูแลซอฟต์แวร์ระดับยอด เรื่องการ support ซอฟต์แวร์ยาวๆสำคัญต่อเพื่อนๆมากแค่ไหนเวลาเลือกซื้อมือถือ นี่ไม่ใช่ข่าวลือนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่กำลังทดสอบกันอยู่ Samsung Galaxy A55 ถูกจับภาพได้ในฐานข้อมูล Geekbench ว่ากำลังรัน Android 16 เวอร์ชันทดสอบอยู่จริงๆครับ นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้ว่าการพัฒนาเวอร์ชันใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วสำหรับมือถือรุ่นกลางยอดนิยมเครื่องนี้ เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะนี่เป็นครั้งแรกๆ ที่เราเห็นมือถือที่ไม่ใช่เรือธงได้รัน Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดตั้งแต่ช่วงต้นๆ ของการพัฒนา มันยืนยันได้เลยว่า Samsung ให้ความสำคัญกับ A55 ซึ่งเป็นรุ่นฮีโร่ในตลาดของประเทศไทยเป็นพิเศษ เพื่อให้ได้ใช้ซอฟต์แวร์ยุคใหม่ก่อนใคร ผลทดสอบบน Geekbench ภายใต้รหัสรุ่น SMA556E คือข้อพิสูจน์ที่ปฏิเสธไม่ได้ถึงไทม์ไลน์การทำงานภายในของ Samsung มาส่งสัญญาณว่าผู้ใช้จะไม่ต้องรอเก้อและจะได้ใช้ฟีเจอร์ของ Android 16 ในเร็วนี้แน่นอน น่าตื่นเต้นมากครับ ที่ได้เห็นเวอร์ชั่นใหม่ในรุ่นที่ไม่ใช่ท็อปสุด นี่คือคำยืนยันที่ชาว A55 รอคอยอยู่ครับ จากหลักฐานการทดสอบ Android 16 ทำให้การพัฒนา One UI 8 สำหรับ Galaxy A55 ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเวอร์ชันเต็มที่เสถียรอาจจะถูกปล่อยให้ผู้ใช้ทั่วไปได้อัปเดตกันก่อนสิ้นปี 2025 นี้เลย ไทม์ไลน์นี้ถือเป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่เมื่อเทียบกับปีก่อน ผู้ใช้ Samsung ในไทยที่ถือ A55 อยู่ สามารถคาดหวังได้เลยว่าจะได้ใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆของ One UI 8 ก่อนที่ปี 2026 จะเริ่มขึ้น ตารางเวลาที่รวดเร็วเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการพัฒนาซอฟต์แวร์ และความมุ่งมั่นที่ Samsung มีต่อลูกค้า การยืนยันตั้งแต่เนิ่นๆแบบนี้ทำให้ผู้ใช้วางแผนล่วงหน้าได้ โดยที่รู้ว่าอุปกรณ์ของตัวเองพร้อมสำหรับซอฟต์แวร์ยุคใหม่แล้วหรือยังมาทำให้ Galaxy A55 กลายเป็นหนึ่งในมือถือระดับกลาง ที่ได้รับการดูแลที่ดีที่สุดในตลาดณตอนนี้ครับ การดูแลระดับนี้ทำให้ Samsung เป็นตัวเลือกแรกของคุณหรือเปล่า โดยสรุปทั้งหมดครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรก ข่าวลือ iPad Pro ขอบจอบางเฉียบยังคงต้องจับตาดูกันต่อไปครับ แม้จะน่าสนใจ แต่ก็มาจากแหล่งข่าวที่ไม่ยืนยัน 100% ต้องติดตามกันยาวๆ ส่วนเรื่องไทม์ไลน์ดูเหมือนว่าดีไซน์ใหม่จริงๆ ยังไม่มาในรุ่น M5 ครับ ใครที่รอการพลิกโฉมครั้งใหญ่ อาจต้องอดใจรอถึงปี 2027 ตามข้อมูลจากนักวิเคราะห์ชั้นนำนะครับ ปิดท้ายที่ฝั่ง Samsung เทรนด์ชัดเจนว่ามือถือรุ่นกลางอย่าง Galaxy A55 ได้รับการดูแลที่ดีขึ้น โดยมีลุ้นได้อัปเดต One UI 8 ภายในสิ้นปีนี้ ถือเป็นข่าวดีของผู้ใช้อย่างเราเลยนะครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ